สวัสดี
อยู่ประเทศไหนเนี่ยประเทศพม่าเหรอ
ไทยมือเชี่ยวิ
ฮะ
เหมียวเชี่ยวิ
วิ่งจงเจียอิงอีอู
อืมทุจากว่าเนี่ย
อูโจว่าคือกับฟจฟกะ
อืมทุจา
ชูคา
อืม ทุจา
อืม ชูคาไม่ชูดากไม่เอาไม่ไม่ชูดากไม่เอา
โลเจ้าโลเจ้า
หล่อเจ้าโอ้หล่ออยู่แล้ว กดไลค์กดไลค์ก่อนกดไลค์อ่ากดไลค์ให้โอเค
อาชาชี
อะไรนะ
เงาที่ยาก็หนูที่ยากูเวีย
อะไรนะ
คอยติเลสื่อสารกันตุแล่
จะคุยกับตัวแล้ว หล่อก็บอกรู้แล้วว่าหล่อ
โนโอเจ้าล่ะดอกโลว่ากู
อะไรนะ
โอ้ตู้เคฟูกับบ้าซือ
ทำงานก่อน
เอ ฮะไก่โลโนเมียดีโล